สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Talk with Me ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน 2563 นะครับ วันนี้เรามาใน วันอาทิตย์ เราจะมาพูดคุย ถึงชีวิตของคนวันอาทิตย์ในช่วงแรกใน Talk with Me สนทนาสไตล์ภชิรวิชญ์นะครับ เรามาพร้อมไพ่ชุดเหมือนเดิมครับ Spell Castle นะครับเราถามไพ่ Spell Castle ถึงชีวิตของคนวันอาทิตย์ ว่าคนวันอาทิตย์เขาชีวิตเป็นอะไร และอย่างไร กันบ้าง นะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างครับ ฝนตกตอนกลางคืนชุ่มฉ่ำกันไหม วันนี้นะครับเป็นวันที่มีคลาด คือมีสุริยะคลาดเกิดขึ้นนะครับ ก็ใครเข้าไปดูเข้าไปชมก็ระวังสุขภาพ ระวังสุขภาพสายตา มีอุปกรณ์ป้องกันก็จะเป็นเรื่องดี นะจ๊ะ ส่วนแล้วมันก็ผ่านมาละ ตอนนี้เราอัดคลิปก็ผ่านเวลาคลาดไปละ ก็ช่วยเราต้องเดินหน้าต่อไป นะครับเราดูชีวิตของวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์ไพ่ Spell Castle เล่ามาว่า อาทิตย์นี้นะครับ 7 วันนับจากนี้สภาวะชีวิตของคนวันอาทิตย์ได้ Seven of Wands จะทำอะไรก็ตามครับ เขาคิดจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดไว้ ที่เขาเตรียมไว้ ที่เขาล่วง เขาเรียกว่าไง มันจะตีว่าถ้าเป็น Five of Wands เขาคิดอะไรไว้ เขาอยากทำอะไรไว้ เขาจะจัดการเต็มที่เลยครับ เขาดำเนินการมันเต็มที่ เขาพยายามจะลุยมันเต็มที่เลยนะครับ แต่ด้วยความสภาวะณตอนนี้นะครับของ Five of Wands Seven of Wands ไม่ใช่ Five of Wands ของคนวันอาทิตย์มันกลับกลายเป็นสภาวะที่เป็น reverse ถูกไหมครับในกรณีตรงนี้เนี่ยของคนวันอาทิตย์นะครับ ชีวิตของเขาก็ต้องบอกว่าเขาคิดว่าเขาจะสะสางสิ่งต่างๆที่มันค้างค้าง สิ่งต่างๆที่มันค้างคา สิ่งต่างๆที่มัน ดูว่ายังไม่เคลื่อนไหวไปไหน ให้มันลุล่วงเขาคิดไว้นะ สองสถานการณ์ที่เขาโห นะครับ เรื่องราวที่เขาเรียกว่าไงดี เรื่องราวที่เขาข้าม skip ไว้คือข้ามไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้จัดการนะช่วงวันนี้มันเหมือนกับ ถึงเวลาที่ จะต้องมานั่งสอบถามละ ว่าเป็นอะไรยังไงแบบไหนจะจัดการลักษณะ ในรูปแบบ อะไรและอย่างไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่คนวัน อาทิตย์จะต้องเจอในสภาวะรอบข้างนะครับ คราวนี้เรามาดูการงานของคนวันอาทิตย์ครับ การงานได้เป็น Ace of Cup โอเค เข้าใจละ เรื่องส่วนตัวเรื่องที่คิดไว้แผนที่วางไว้นะครับ ในเรื่องของอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการงานกับการใช้ชีวิตของคนวันอาทิตย์ ดูเหมือนว่าจะโดนขัด จริงๆมันโดนขัดเพราะตัวคุณเองทำตัวคุณเองและช่วงเวลานี้นะครับงานไม่มีความคืบหน้าครับงานไม่ต้องเข้าไปสะสางงานเดิม สภาพช่วงนี้ มันหยุดกันมานานเนาะ100 กว่าวัน หยุดกันมา2 เดือนสักเกือบ3 เดือน บางสำนักงานเพิ่งได้กลับมาครับมันมีปัญหาต้องมานั่งสะสางเคลียร์บัญชีกับเรื่องราวต่างๆเช่นบางครั้งบางสำนักงานคือจะจ่ายไปก่อนทำไปก่อนล่วงเลยไปก่อนดำเนินการไปก่อนแต่แล้วตอนนี้มันเหมือนต้องมานั่งคิดแล้วว่าจ่ายไปเท่าไหร่แล้วดำเนินการไปแค่ไหนแล้วแล้วมันเป็น Ace of ครับคือ8ถ้วย นะครับตัวเขาเองเขาบอกเฮ้ยจริงเขาก็มีเรื่องต้องทำอีกนะไอ้สิ่งที่ทำอยู่มันต้องไปต่อนะแต่มันต้องกลับมานั่งสะสางแจงออกมาให้เห็นก่อนว่ามันไปถึงไหนอยากข้ามไป ทุกคนบอกข้ามไม่ได้แล้วตอนนี้ข้ามไม่ได้แล้วคุณข้ามจนแบบทุกอย่างมันแดงมันสำแดงหมดแล้วคุณข้ามไม่ได้แล้วคุณต้องพยายามที่ต้องจัดการต้องดำเนินงานต้องทำเรื่องราวต่างๆให้มันลุล่วงละต้องทำเรื่องราวต่างๆให้มันเสร็จสิ้นละเพราะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องทำ มันแล้ว งั้นงานในช่วงเวลานี้ต้องมานั่งจัดการในสิ่งที่มันค้างค้างนะครับมันอาจทำให้รู้สึกคุณไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ คราวนี้มาดูการเงินคนวันอาทิตย์ครับ การเงินคนวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่มาเป็น Nine of Swords กับหัว จริงๆเครียด ใช่ Nine of Swords คือ9ดาบนี่แหละ เครียดไหม ไพ่9ดาบอะครับต้องตอบคำว่าเครียดอยู่แล้ว ถ้าบอกคำนี้วิตกกังวลไหมก็ต้องตอบว่าวิตกกังวลอยู่ละสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอะ ของเขาอะ ต้องบอกงี้ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการเงิน เขากังวลใจในอนาคตข้างหน้ากังวลใจไอ้สิ่งที่มันเขาสเปน จัดใจ แต่ถามมันหยุดไหมมันยังหยุดไม่ได้ไงมันเหมือนรอแต่งานถ้าไม่เคลียร์ไม่เสร็จก็จะไม่ได้เงินถ้าเคลียร์ไม่เสร็จคือตอนนี้เขาเหมือน ควรที่เอา step แรกก่อนไอ้สิ่งที่มันจ่ายไปเมื่อ3ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอย่างน้อยคือ9สัปดาห์ที่ผ่านมา คุณจ่ายไปด้วยเงินของตัวคุณเองแล้วคุณคาดหวังว่าช่วงเนี้ย มันจะต้องได้กลับคืนมาแต่สิ่งที่มันได้กลับคืนมาคือ มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันไม่เป็นไปอย่างใจ มันไม่ได้ออกผลอย่างที่คุณคาดคิดหรือคาด หวังไว้ งั้นสิ่งต่างๆในเรื่องของการเงินของคุณก็เลยรู้สึกว่า ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ และจะดำเนินการต่อไปยังไงงั้นช่วงเวลานี้การเงินของคนวันอาทิตย์ก็เลยต้องแบบ ใช้จ่ายก็ตามจะคิดเยอะคิดมาก แต่ถามว่าไม่จ่ายได้ไหมไม่จ่ายสิ่งที่มันทำไว้มันก็ไม่คืบหน้าไงครับ มันก็ไม่ไปข้างหน้ามันก็ยังไม่เป็นไปได้อย่างใจคนที่เรารู้สึกหนักใจอยู่พอสมควรกับเรื่องของการเงินงั้นใช้จ่ายอะไรก็ตามช่วงสัปดาห์นี้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องความรักคนวันอาทิตย์ครับ ความรักคนวันอาทิตย์นะครับตกมาเป็น King of Pentacles แต่กลับหัวจริงๆครับคนว่าแต่ก่อนทุกทีอ่ะณช่วงเวลาเนี้ยคนจะเข้ามาหาคุณคนจะเข้ามาอ้อนคุณหรือคนรักจะเข้ามาอ้อนคุณเนี่ยคุณจะชอบคิดโดยก่อนหน้านี่นะก่อนหน้าดี ด้วยความว่าคุณไม่มีเวลาด้วยความว่าคุณพยายามทำอะไร คุณคิดว่าคนรักของคุณนะเข้าใจความรักของคุณนะเข้าใจในสิ่งที่คุณพยายามคนที่อยู่รอบข้างคุณเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณพยายามแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่า ตัวของคุณเอง กลับตามใจความรักในแบบที่ผิดคุณแก้ไขความรักในแบบที่ผิดคุณ ดำเนินการความรักในแบบที่ผิดเพราะคุณคิดว่าเฮ้ยคนรักต้องเข้าใจสิคนรักคุณไม่ได้อัปเดตสภาวะ คุณไม่ได้พูดถึงคุณเห็นเขาไม่พูดอะไรเลยคุณไม่ถามเขาเลยว่าเขา happy หรือ not happy เขามีความสุขไหมหรือเขาเห็นด้วยไหม คุณไม่ได้ถามคุณคิดว่าเฮ้ยก็เกาแล้วก็เห็นด้วยไปแล้วก็อันนี้ก็เห็นด้วยเหมือนเดิมนั่นแหละ คุณคิดไปด้านตรงนั้นซึ่งสุดท้ายมันกลับกลายเป็นปัญหานะ ผมตอบคำนี้มันกลับกลายเป็นปัญหาสำหรับคนวันอาทิตย์เพราะช่วงวันนี้คุณให้เวลากับคนอื่นสิ่งอื่นและที่คุณทำอื่นๆจนคุณลืมถึงความจนลืมนึกถึงความรู้สึกของคนรักของตัวคุณเองงั้นสิ่งที่บอกคนวันอาทิตย์ได้ในมุมหนึ่งก็ต้องพูดคำนี้ว่าคนวันอาทิตย์นะครับ ผมอยากจะแนะนำคำนี้ ให้คุณ รู้จัก ปรับ รู้จักเปลี่ยน รู้จักทำอะไรให้มันช้าลงหน่อย มองถึงคนอื่นมากขึ้น แล้วคุณบอกเอ้ยไม่ได้อย่างใจฉันก็ทำของฉันเองก็ได้ เพราะพูดถึงในความรักมันไม่ได้ไง งั้นพยายามฟังความคิดเห็นคนอื่นเขามากขึ้นก็น่าจะดีขึ้นนะครับคราวนี้มาดูเรื่อง ของ สุขภาพคนวันอาทิตย์ ได้ไพ่มาเป็น10ไม้ ช่วงนี้นะครับคนวันอาทิตย์เนี่ย บทจะเป็นตะคริวก็เป็นตะคริวขึ้นมาเลย บทจะมีปัญหาเขาเรียกว่าบทจะตกหมอนก็ตกหมอนบทจะปวดหลังก็ปวดหลังบทจะเจ็บสะบักก็เจ็บสะบักขึ้นมาเลย คุณจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อได้โดยง่ายเดินเหินไปไหนครับระวังการพลัดจากไข้นะ ต้องบอกคำนี้เกิดการพลัด เกิดการลื่นเกิดการพลิก นะครับขนของอะไรก็ตามเนี่ยเรามีระวังความเสียหาย สมบัติอะไรที่พกเยอะๆมันทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเคยเป็นไหมหลายๆคนชอบกระพิ้วกระเป๋าใบใหญ่ๆด้านเดียว คุณว่าร่างกายคุณรับได้แต่จริงๆแล้วร่างกายคุณพยายามปรับเปลี่ยน ด้านสภาวะเมื่อคุณสะพายด้านซ้ายด้านขวาก็จะต้องเปลี่ยนสรีระมาเพื่อรักษาโมเมนตัมหรือรักษา balance ของร่างกายถูกไหมครับนั่นแหละ คือสิ่ง ที่ร่างกายของคุณกำลังฟ้องตอนนี้มันฟ้องอาการมาแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้ว อยู่มันเป็นมันไม่ใช่หรอก มันเป็นมานานสะสมมานานละ บอกมันไม่ไหวแล้วนะยาแก้ปวดเอาไม่อยู่ละคุณต้องมารักษาในวิธีการอื่นละคุณต้องเข้ากระบวนการการรักษาจริงๆละเสร็จแล้วพอคุณเข้ากระบวนการรักษาคุณก็ต้อง พยายามดำเนินการกระบวนการรักษานั้นเพราะคุณก็ใช้เวลามันนานไม่มีใครที่ดีดนิ้วแล้วหายบางคนบอกเฮ้ยไปผ่าตัดเลยแล้วหายนู่นนี่ ผ่าตัดไม่ได้มันแค่ช่วยให้หลายๆอย่างมันเร็วขึ้น แต่คุณก็ต้องกลับมาในสภาวะเดิมเช่นเคยเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของปัญหาของสุขภาพของคนวันอาทิตย์ นะครับโอเค ครบละใน Talk with Me คนวันอาทิตย์ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ มิถุนายน 2563 คราวนี้ขออนุญาตเก็บไพ่แป๊บหนึ่งเราเข้าสู่ช่วงที่ 2 ครับ ช่วงที่ 2 คือช่วงของ Tarot 360 องศา กับภชิรวิชญ์นะครับ เรามาดู ไพ่ที่เราคุยกันไว้โดยสม่ำเสมอวันนี้มาใน episode ที่ 5 ละ นะครับซูมเข้าไป คือ ใบนี้ครับ The Fool The Fool เนี่ยเราพูดถึงของ The Fool เราพูดถึง The Fool ในสำรับเนี่ยเอาความหมายของ The Fool ก่อนเราไม่พูดถึง The Fool ของสำรับนี้เลยเนาะพอพูดถึงให้มันจบก่อนก็บอกว่า The Fool ที่เราเล่าไปคือสถานการณ์ทั่วไป นะครับ การงานการเงินความรัก คราวนี้เราจะมาเล่า The Fool ถึงในเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพของ The Fool สุขภาพเป็นยังไง The Fool ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพจะมีปัญหาเรื่องจะมีเรื่องของสุขภาพอะไร เพราะว่าจริงๆนะครับฮอร์โมนตั้งต้นมีปัญหา คนบางคนเจอไพ่ใบนี้บอกตอบอันดับแรกก่อนเอาได้ง่ายๆของ The Fool เลยระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอกัด มีอุบัติเหตุมีปัญหาเรื่องสุขภาพโดนสัตว์ที่มีเขี้ยวกัดทำให้เกิดบาดแผลเช่นบางทีบางคน อาจจะอันนี้ไล่สั่ง step เลยนะงูกัด นะครับ ตะขาบกัดมาจากความพลั้งเผลอเดินเที่ยวเดินสวนนู่นนี่นั่นแล้วโดนกัดนะครับ หมากัด คำว่าโดนหมากัด เนี่ย เขาเรียกว่าไงดี มันเหมือนกับมาว่าคุณเล่นๆแล้วโดนหมาขบและกลายเป็นว่าคุณต้องไปฉีดยา เนี่ยปัญหาของสุขภาพของ The Fool แต่ถ้าพูดในเรื่องของ The Fool จริงๆคืออะไรก็ตามหนึ่งครับการเดิน ขามีปัญหารองเท้ากัด ก็เกิดการเดินใช่ไหมหิ้วของครับที่ว่าไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจการเดินมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าไงพลัดได้เมื่อกี้มาพูดเรื่องพลัดของคนมาทิตมาอันนี้มาพูดถึงวัน The Fool ก็บอกว่าก็มีโอกาสที่จะพลัดลื่นนะครับไปเหยียบหางสุนัขที่เล่นเล่นอยู่ก็ทำเป็นสาเหตุให้เกิดโดนการขบกัดได้แต่ที่เห็นอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพคือรองเท้ากัดนะครับและมีโอกาสที่มีแผลที่ช่วงเท้า เนาะ คราวนี้ อีกหนึ่งอย่างที่เห็นของ The Fool ระวังเดินเดินไปครับโดนประตูหนีบ จริงๆจริงๆมาด้วยความไม่ได้ตั้งใจได้เดินคิดว่าผ่านเรียบร้อยแล้วโดนประตูหนีบ จับไปแล้วไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันจะเป็นส่วนที่จากหัวเข่าลงไปนะ คราวนี้ เราพูดถึง The Fool ถ้าเป็นสุขภาพจะเป็นสุขภาพอะไรใช่ไหม สุขภาพได้เกิดที่ไหน เพราะจริงๆแล้วบอกว่าระหว่างเดินทางไปไม่ว่าจะเดินไปไหนก็ตามครับคุณเกิดการพลั้งเผลอด้วยความไม่ตั้งใจและทำให้คุณเกิดปัญหาสุขภาพในที่เหล่านั้นได้บางครั้งบางทีครับบอกว่าเฮ้ยเดินระหว่างเขาเรียกระหว่างตัวตึกระหว่างประตู นะครับระหว่างลิฟต์ระหว่างอะไรเงี้ยก็มีปัญหาตรงนี้ได้เช่นเดียวกันว่าที่ไหน ถูกไหมครับคราวนี้สุขภาพเริ่มกลับไปหาสุขภาพลืมก็เล่าอย่างว่าสุขภาพเนี่ยสุขภาพคือสุขภาพอะไรเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของสุขภาพบางทีบางครั้งครับปัญหาของ The Fool มันเป็นการแพ้ที่ติดมาตั้งแต่เด็ก มันเป็นแพ้ที่เป็นกรรมพันธุ์ ก็บอกคำนี้งั้นคุณก็เลยแบบ พยายามทำบางอย่าง แต่ที่เห็น The Fool เนี่ยบอกบางอย่างนะที่เกี่ยวอาหารทะเลก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้ กินอาหารแบบ ไม่ปรุงสุก ก็บอกคำนี้ก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ คราวนี้เราพูดถึงอะไรละ เกิดขึ้นที่ไหนละ <coughs> ทำไมถึงเกิด เนี่ยคำตอบมันยากมากนะ ว่าทำไมสุขภาพ The Fool มันถึงเกิดเหตุการณ์นี้บางคนครับเป็นเด็กๆก็แพ้ผ้าอ้อม แพ้สารนมใช่ไหมเขาเรียกแพ้สารนมมันที่เกิดขึ้นผื่นทั้งตัว ก็คนโตก็มีโอกาสเป็นก็คืออยู่ก็เกิดขึ้นผื่นแพ้ ได้ทำไมถึงเกิดสาเหตุมันมาจากการใช้ชีวิตตอบตรงๆมันมาแบบเขาเรียกว่าอะไรดี ภาษาทางแพทย์เขาเรียกจีโนมหรือ ตัว DNA คุณหรือตัวของคุณเองอ่ะ มันเป็นโอกาสแพ้แต่ครั้นี้มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ผมจะต้องเล่าว่าสาเหตุของการที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากกรรมพันธุ์เกิดจากกรรมพันธุ์แต่ครั้นี้มันมีโรคบางโรคครับ ที่เกิดมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่ได้เกิดกับทุกคนแต่ว่าพ่อเป็นพาหะ มาเจอแม่ลูกคนแรกไม่เป็นลูกคนที่สองไม่เป็นอาจจะเป็นลูกคนที่สาม อาจจะเป็น แม่คุณจะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้มันเป็นอะไรที่ป่วยมาเรื้อรังและยาวนานตั้งแต่เด็กๆแต่อยู่ก็เกิดเป็นโรคแปลกๆที่ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าบางทีบางคนเป็นหนึ่งในล้าน เดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นสมัยก่อนเนี่ยลูคีเมียนี่เป็นโรคที่หายากมาก แต่ปัจจุบันนี้หาได้ง่ายเนี่ย The Fool ก็มีตีมุมว่าเป็นลูคีเมียได้เช่นเดียวกัน นะครับคราวนี้เนี่ย ทำไมถึงตีว่าเป็นโรคพวกนี้ก็บอกนี้ก่อนว่า โรคพวกนี้มันเหมือนต้องรอการเกิดขึ้นใหม่ของการรักษาในอนาคต เพราะการรักษาโดยปัจจุบันโดยแพทย์แผนปัจจุบันหรือการรักษาในปัจจุบันไม่สามารถรักษาได้มันแค่ประวิงเวลาหรือทำให้ ชีวิตมีความสุขสองพวกนี้มันจะเป็นตอนเด็กๆโรคพวกนี้เป็นโรคตอนเด็กๆที่เกิดขึ้นตอนเด็กๆนะครับงั้นเหตุผล ทำไมถึงเกิดโรคนี้บอกว่ามาจากกรรมพันธุ์ มาการแพ้ตอนสมัยเด็กๆมันมาจากบางคนเด็กยุคใหม่เกิดขึ้นมาก็แพ้นมใช่ไหม ไปเป็นประมาณนั้น ที่ไหน โดยส่วนมากการเจ็บป่วย นะครับคำว่าที่ไหนเรื่องของการเจ็บป่วยของสุขภาพผมตีเป็นจุดบนร่างกายเนาะ มันจะอยู่ในลึกของการสร้าง เช่นเม็ดเลือด นะครับ กระดูกสันหลังไขกระดูก นะครับหัวใจ นะครับ แต่ถ้าบอกว่าถ้าเอาเป็นภายนอกก็ต้องบอกว่าโดยส่วนมากก็จะเกิดที่ เขาเรียกอะไรดี จมูกโพรงจมูกการแพ้ที่เกิดขึ้นตามผิวหนังผิวสัมผัสภายนอกนะครับและเน้นอีกข้างนึงคือเท้า นะครับ แล้วอาการที่มันเกิดจะเกิดอย่างไร โดยส่วนมากมันจะมาเป็นประจำประจำครับแต่ไม่ได้ระบุว่า เขาเรียกว่าไงดีเหมือนกับคนเป็นโรคแบบนั้นเมื่อไหร่ที่คุณอ่อนแอ มันก็จะเกิดขึ้นมา มันเป็นเหมือนเชื้อเล็กๆ The Fool เนี่ยถ้าถามว่า The Fool ที่ผมเห็นศูนย์ที่อยู่ข้างบนหัว The Fool เนี่ยผมจะบอกว่าเชื้อพวกนี้มันเป็นไวรัส หรือเป็นจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในร่างกาย ซึ่งเวลาที่คุณอ่อนแอมันก็จะเกิดขึ้นเวลาที่คุณอ่อนแอมันก็จะเกิดขึ้นนั้น The Fool ถึงบอกเป็นคนที่ต้อง active ตลอดเวลาร่างกายจะได้ไม่อ่อนแอก็บอกคำนี้ The Fool เป็นคนที่จะ alert ตลอดเวลาเพื่อจะให้รู้สึกว่าร่างกายมันไม่เฉื่อยชามันให้ร่างกายขยับเขยื้อนบอกการรักษาของมันเนี่ยก็ต้องรักษาเข้าในจุดเริ่มต้นแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเลือด ของการสร้างเลือดการสร้าง ภูมิคุ้มกันในตัวเองเกิดขึ้นบางทีว่าการรักษาของ The Fool บางทีบางครั้งก็ต้องใช้การฉีด เพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น อันเนี้ยคือในมุมของ The Fool ถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพคราวนี้จริงๆบางคนเนี่ยเขาจบที่ The Fool เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพใช่ไหมครับแต่เราจะมีอันอื่นต่อไปอีกงั้น episode 5เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้และอย่าลืมติดตามใน episode ต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ้านธาโรต์ได้นะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถ มาโพสต์หรือมา อะไรนะ คอมเมนต์ข้างล่างแล้วเรามาพูดคุยกัน นะครับก็ขอบคุณพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ